ต้องบอกว่ากระแสซีรีส์ที่กำลังแสดงนี้ตอนนี้กำลังมาแรงนะฮะจนล่าสุดมีกิจกรรมที่ได้ไปดูหนังไปดูซีรีส์นะครับรอบพิเศษพร้อมกับนักแสดงในเรื่องกันเต็มโรงภาพยนตร์เลยนะนี่ก็ว่าทำให้เฟี๊ยต ภัทรดลแม่บอกว่าดีใจแล้วนะครับแต่ที่ดีใจขึ้นไปอีกก็คือเฟี๊ยตบอกว่าการได้มาเจอกับแฟนคลับครั้งแรกในรอบกว่าสามปีนี่แหละครับหลังจากที่ต้องห่างห่างหายกันไปนานเพราะว่าโควิด สิบเก้า นอกจากจะเหงาที่ไม่ได้เจอแฟนคลับแล้วนะครับการที่ทำงานได้ไม่เต็มที่ก็ทำให้หนุ่มเฟี๊ยตมีอาการซึมเศร้าตามมาเหมือนกันครับซึ่งหลังจากเครียดสะสมมานานจนเคยเกือบคิดสั้นฮะล่าสุดก็ตัดสินใจเข้าพบจิตแพทย์เพื่อทำการรักษาแล้วนะครับหลักๆเลยเจ้าตัวบอกก็คือต้องกินยาแล้วก็คอยไปพบกับคุณหมอเพื่อที่จะติดตามอัปเดตอาการเรื่อยๆครับซึ่งผลข้างเคียงจากการกินยานี้ก็มีเหมือนกันนะฮะมีนิดหน่อยก็คือทำให้รู้สึกมึนๆเวลาต้องทำงานอาจจะต้องค่อยๆปรับตัวกันไปครับ ซึ่งถ้าใครติดตาม Facebook และ ไอ จี ก็จะเห็นว่าเฟียสฮะตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นภัชทานะครับก็จะคอยอัปเดตอาการของตัวเองอยู่ตลอดเลยมองว่าสิ่งแรกที่ต้องทำในการรักษาก็คือยอมรับและเข้าใจว่าตัวเองเป็นอะไรครับซึ่งการแชร์แบบนี้เองก็อาจจะเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นที่กำลังเป็นโรคนี้อยู่ด้วยเหมือนกันครับ
บางคนเลือกที่จะเก็บไว้แต่การเก็บไว้บางทีมันก็ไม่ได้ดีเสมอไป การการที่เราออกมากระจายความรู้บางทีอ่ะการที่ผมเป็นอ่ะมันอาจจะช่วยให้ใครหลายๆคนอ่ะยอมรับที่จะไปพบแพทย์มากขึ้นก็ได้ระยะเวลาในการทานยาก็จะประมาณหกเดือนขั้นต่ำแต่คุณหมอก็เอ่อตีไว้คร่าวๆหกเดือนแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะนานกว่านั้น แล้วก็อาจจะมีอาการมึนหัวบ้างแต่ว่าเริ่มดีขึ้นตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำงานได้ปกติแล้วก็มีโปรเจกต์ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเราก็ใช้เวลากับตรงนั้นมากขึ้นทำให้จิตใจสุขภาพเราดีขึ้นครับ
นอกจากการรักษาด้วยวิธีทางการแพทย์แล้วนะครับอีกส่วนที่บอกเลยว่าช่วยได้มากๆก็คือเรื่องของกำลังใจแล้วก็แรง support จากครอบครัวแล้วก็แฟนคลับครับทำให้ตอนนี้หนุ่มเฟียสแข็งแรงขึ้นมากทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจก็บอกเลยว่าพร้อมลุยงานเต็มที่นะครับเพราะตอนนี้มีงานแหม่เข้ามาเยอะมากนะฮะมีทั้งงานในไทยและก็งานต่างประเทศด้วยซึ่งนอกจากงานแสดงก็ยังจะได้เห็นบทบาทการเป็นศิลปินเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ